บ้านหลังนี้นะครับมีการอยู่ในขั้นตอนที่เกือบจะเสร็จแล้ว
อันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ facade ใช่
หน้าบ้าน อ่าฮะ
ทาวน์เฮาส์ facade เนี่ยบางคนอ่ะไม่อยากจะลงทุน
ครับวัสดุใหม่ที่เราจะเลือกมาใช้ในบ้านเนี้ยนะครับก็จะต้องตอบโจทย์เรื่องความหรูหราตอบโจทย์ด้านการติดตั้งด้วยรวดเร็วทำไมต้องใช้วัสดุที่มันลดขั้นตอนลงไปเยอะนะครับแล้วก็จะต้องออกมาสวยงามเหมือนดั่งในฝัน
ครับ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Theroommaker เปิดมาพร้อมกับสภาพฟ้าฝนที่
ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ
<laughs> จะ renovate บ้านทั้งทีให้ปักตะไคร้ไว้หน่อย
ถูกต้อง
ช่างกล้องเราปักตะไคร้ไปเป็นไง
คือตอนนี้เดี๋ยวที่เราคุยอย่างเงี้ยถ้าเกิดหันไปปุ๊บจะเห็นว่าเล่นกันอยู่
อ่ะ
เลยอันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ facade ใช่
หน้าบ้าน อ่าฮะ
ทาวน์เฮาส์ facade เนี่ยบางคนอ่ะไม่อยากจะลงทุนปล่อยปละละเลยปล่อยไว้จริงๆมันก็ได้แหละมันก็
ครับ คุณบูลลี่เพื่อนบ้านคุณเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาตามมาด่าในนั้น
แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่วัตถุประสงค์แล้วแต่ความต้องการ
ใช่คือ facade ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นฟังก์ชันที่ช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่มันเป็นหน้าบ้านหล่อๆเราเวลาเพื่อนมาแบบอย่างนี้บ้านที่เราทำไปครั้งก่อนลาเมซอง
ถูกครับ อ่าฮะ
มันเฮ้ยหล่อ
อ๋อหล่อเหรอ
เฮ้ยหล่อเอ้ยมันก็ถ่ายรูปแบบลงโซเชียลมันก็แบบดูดีดูเท่อะไรอย่างนี้ครับ
หล่อโอเคหรือว่าเป็นจุดเตะตานะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากทำบ้านทั้งที <laughs> ต้องบอกว่าการสร้างเอกลักษณ์ให้กับบ้านนะครับอาจจะเป็นหมุดหมายสำคัญหรือว่าคนที่เปิดมาดูคลิปนี้นะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยเราจะบอกวิธีการในการแต่งหน้าบ้านให้มันแตกต่างนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะดูในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
ครับ เตะตา ครับ อืม ครับ
โอ้โหอันนี้คือบรรยากาศสดๆ
เฮ้ย เสียงเข้าเลย
<laughs> เสียงเข้าไหม
ฟ้าจะผ่าคุณอยู่แล้ว
<laughs> เพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะครับเราหมุนเข้าไปเลยว่าดู
เดี๋ยวพาไปดูในบ้านกัน
เราอยู่ในบ้านที่กำลัง renovate นะครับประจำปี
ครับ
2024 นะบรรยากาศของซอยที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือการ renovate บ้านให้หน้าบ้านมันสวยงามมันส่งผลต่อเขาเรียกว่าไงภาพลักษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ยิ่งถ้าเกิดเราทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบพวกบ้านเช่าเนี่ยมันเรียกราคาได้
คราวนี้คือเราได้เห็นหน้างานไปแล้วนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับมีการอยู่ในขั้นตอนที่เกือบจะเสร็จแล้วเหลือแต่การปิดผิวตกแต่งหน้าบ้าน
อ่า ใช่ใช่ หน้าบ้านเราเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่ออกมาคล้ายๆลายเมซองฝั่งตรงข้ามถ้าเราไม่ทำถ้าเกิดสมมติเราไม่ทำหน้า facade เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเสียเงินเลย
ถูก
แต่เนี่ยเหมือนแบบทำให้เพื่อความของหน้าตาบ้านเนี่ยมันอาจจะเสียเงินเบ็ดเสร็จรวมๆผมว่าอาจจะมีประมาณ
หล่อ
350,000 ถือว่าเป็นค่าวัตถุสิ้นเปลือง
ดูไว้เป็นไอเดียนะครับแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้นะครับคือต้องบอกว่าใครที่กำลังจะหาวิธีการในการเปลี่ยนดีไซน์หน้าบ้านนะครับลองชมดูในคลิปนี้ได้แต่ต้องบอกว่าวัสดุหลักที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็นับเป็นวัสดุซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ ปิดผิวปิด
นวัตกรรมใหม่ของประเทศไทยเลยแหละ
คือมองขึ้นไปจะเห็นแบบเฮ้ยเหมือนบ้านเวลาเราไปเที่ยวยุโรปเวลาคุณที่แบบคุณไปอิตาลี
นะ โอเค
คุณไปปราก
ปาร์ค
เกต หรือว่าคุณจะไปยูทาห์
อยู่ท่าอเมริกา
น้ำโตโอ้อายอ่ะเราเล่นแต่มุกเก่าๆ
เอาเรื่องจริงคือเราอ่ะมักจะไปเที่ยวแล้วดูสถาปัตยกรรมของบ้านเมืองที่เจริญแล้ว
ผมนึกภาพให้เห็นง่ายอิตาลีมันจะเป็นบ้านแบบลักษณะนี้เยอะเลยเพราะว่าบ้านเมืองเขามีหินเยอะเป็นพวกแบบหินทาเวทีนหิน
ครับ
limestone เนี้ยแล้วก็เอามาสร้างเป็นบ้าน
ครับ
ซึ่งมันจะได้ feel ที่เป็นลักษณะอาคารที่เป็นหินสวยงามแต่ด้วยความที่บ้านใช่บ้านเราเนี่ยไม่มีประเทศที่เป็นหิน
ครับหรูหราด้วย ครับ
ภูมิประเทศไม่ใช่แบบนั้นการที่ไปเอาหินจริงมาสร้างเนี่ยเอามาแปะเนี่ยมันก็เกิดความที่มันจะเรียกได้ว่าแบบต้นทุนสูงกว่านี้เยอะมาก
บ้านก็จะไม่เสร็จสักทีซึ่งอันเนี้ยยอมถึงขนาดที่ว่าถ่ายทำไปด้วยและช่างก็ทำไปด้วย
เพราะว่ายังไงช่างต้องส่งงานวันนี้6 โมง แล้วเดี๋ยวฝนจะกระหน่ำลงมา
<laughs> ต้องยอมรับว่าวัสดุใหม่ที่เราจะเลือกมาใช้ในบ้านเนี้ยนะครับก็จะต้องส่งเสริมไปด้วย
ครับ ใช่
ตอบโจทย์เรื่องความหรูหราตอบโจทย์เรื่องการติดตั้งด้วยรวดเร็ว
เราเคยเห็นอาคารแบบนี้แต่ก่อนต้องเป็นบ้านแบบคนรวยมาก
มาก
เอาสลับหินมาแปะ
import เข้ามาด้วยซ้ำ
หรือว่าใช่หรือเป็น porcelain ลายหินมาแปะผ่านไปสัก10 ปีหล่นลงมาใส่หัวอากงติดเตียง อันนี้เจอใช่น่ากลัวคือต้องบอกว่าปูนมันมีอายุแล้วด้วยน้ำหนักของหินพวกนี้มันทนกับสภาพแวดล้อมอากาศประเทศบ้านเราเนี่ยอยู่ได้ไม่นานมันก็จะร่วงลงมาใช่แต่ว่าวันเนี้ยถ้ามองขึ้นไปเห็นแวบๆไกลๆบางเจี๊ยบ
<laughs> น่ากลัวขึ้นไปอีก ครับ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับวัสดุนี้กันต่อข้างในนะครับมาเข้าสู่จุดเกิดเหตุในบ้านก่อน
ครับ พามาดูใกล้ๆกันเลยอันนี้คือแผ่นที่เราติดอยู่ข้างหน้าฟาสาดข้างบน
ครับ ใช่คุณนึกถึงหินทาเวทีนแผ่นใหญ่หรูหราพรีเมียมปกติมันจะมาเป็นยังไง
มันจะมาเป็นสแลบหน้าหินมีความหนาอย่างนี้ยกติดเนี่ยมัน
หนาแบบหนาตับอ่ะ
หนาเป็นนิ้ว
ครับทำไมต้องทำมาหนา หินธรรมชาติ
เพราะว่า ใช่หินธรรมชาติถ้าทำบางไปแตก
แตกเคลื่อนย้ายไม่ได้เลย
บิดนิดหน่อยยกแบบคนหน้าเลี้ยวซ้ายคนหลังจะเลี้ยวขวาแบบสวนกันหักกลางใช่
<laughs> กระเทาะ อ๋อมันไม่มีความยืดหยุ่นคือมันคือหินธรรมชาตินั่นแหละ
ใช่มันคือแข็งแกร่งแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีความยืดหยุ่น
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นการทำจำลองสแลบหน้าหินทวทีนมาแบบว่าใกล้เคียงธรรมชาติมาก
ครับ
มันมีเดฟด้วยนี่ไง
มี depth มีลึกตื้นลึกหนาบางมาเรามาดูกันนะครับว่าเผื่อคุณผู้ชมนะครับจะสามารถไปตกแต่งบ้านนะครับได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับเรากำลังพูดถึงวัสดุตัวใหม่นะครับจำชื่อไว้ดีๆเลยนะครับ
ครับ
SHYNE by SHERA
เฮ้ย
ซึ่งเป็นแผ่นเป็นนวัตกรรมใหม่เราเรียกวัสดุตรงนี้ว่า MCM
MCM เนี่ยย่อมาจากอะไร
MCM เนี่ยย่อมาจาก Modified Clay Material นะครับจำแค่ตัว
ครับ
Clay ก่อนตัว C อ่ะเป็นตัวสำคัญ
เครก็เหมือนดิน
Clay เนี่ยเป็นเหมือนกับถ้าทับศัพท์มันก็คือดินนั่นแหละแต่กรรมวิธีผลิตเขาจริงๆเนี่ยเราคุ้นชินกับเชอร่ามักจะไปนำไฟเบอร์ซีเมนต์
ครับ อ่าฮะ
ก็คือการนำซีเมนต์มาแปรรูปใช่ไหมแต่
ครับ
SHYNE by SHERA เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโฉมเลยก็คือว่าเอาวัสดุเขาเรียกว่าวัตถุดิบตัวใหม่มาคือเป็นผงดินผสมกับผงหินผสมกับวัสดุรีไซเคิล
งงเลยนี่งงเลย
อ่ะเอาเป็นว่าเป็นการ
งงเลย
modify จนออกมาเป็นแผ่นแบบเนี้ย
ครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะต้องบอกว่ารายการเราเนี่ยคุณจะถ้าเกิดคุณดูประจำเห็นเราเอาวัสดุเชอร่ามาใช้บ่อยมาก
ใช่
แต่เนี้ยเรียกว่าแปลกตาไปจากไฟเบอร์ซีเมนต์ทั้งหมด
ถูกต้อง
ครับเป็นแบรนด์ใหม่ของเขา
ซึ่งต้องบอกเลยว่านะครับเขาเป็นการที่ว่าคิดใหม่เพื่อโลกด้วยนะเพราะว่าวัสดุตัวนี้นะครับเป็นการที่ว่าหนึ่งก็คือทำมาสวยงามเลียนแบบสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติรูปแบบต่างๆ
ครับ
slab แผ่นหิน slab แผ่น marble ก็คือหินอ่อน slab ที่เป็นหินตรงอะไรต่างๆแบบนี้คือเขาสามารถทำเลียนแบบได้เหมือนมาก
ซึ่งความหมายของคำว่าเลียนแบบธรรมชาติที่มัน success ก็คือว่าเหมือนธรรมชาติ
ใช่
ควบคุม control line ต่างๆได้ง่าย
อ่าฮะ
ติดตั้งง่ายราคาถูกลงขนส่งง่ายทุกอย่างมาหมดเลย
ถูกต้อง อ่ะ เรามาไล่เรียงการ ที่กระบวนการผลิตก่อน อันนี้
อืม
เป็นเหมือนกับเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ ฟังไว้สนุกสนุกเนาะแต่เผื่อใคร
ครับ เฮ้ยสนุกว่ะ
ยังก็คือเทรนด์ในยุคนี้เป็นไงเทรนด์ในยุคนี้รักโลก
เอายัง อ่า sustainable ยั่งยืน
คำว่ารักโลกเนี่ยใครก็พูดได้ แต่จะทำจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งรักโลกในสไตล์
ใช่ ใช่ ครับ
SHYNE by SHERA เนี่ยต้องบอกว่ากระบวนการผลิตเขาเนี่ยได้มาตรฐานด้วยนะครับแล้วก็มี
ครับ อืม
certificate ด้วยนะครับรับประกันเนาะก็คือว่าจะเป็นของ Cradle to Cradle นะครับแปลว่าใครที่ได้ตัวนี้คือจะเรียกว่าเป็น zero waste ได้ก็คือตั้งแต่กระบวนการผลิตต้นน้ำ
ไม่มีอะไรทิ้งเลย
กระบวนการ
สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ทุกอย่างได้
ถูกต้องกระบวนการผลิตกระบวนการแปรรูปนำมาติดตั้งรวมถึงพอใช้งานไปนานๆสมมติ
ครับ
20-30 ปีหละอยากจะ renovate บ้าน หรือตัว MCM นี้ออกมาสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้นั่นเอง
อ่า
รวมถึงที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เป็นการผสมเอาผงดินผงหินรวมถึงวัสดุรีไซเคิลต่างๆเนี่ยมาแปรรูป
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นวัสดุที่รักโลกอย่างมากนะครับแล้วก็ในการใช้งานไปแล้วเนี่ยก็คือตัววัสดุเนี่ยไม่ปล่อยสารพิษสารระเหยสารฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาแล้วนะครับมาเรามาดูนะครับคือเมื่อกี้ได้เห็นแผ่นเต็มไปแล้วนะครับซึ่งก็ถ้าเรามีหน้าตาของอาคารมีพื้นที่กว้างๆ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเราอยากได้หน้ากว้างของแผ่นหินเนี่ยอยู่ที่ 1.2 เมตรคูณ 2.4 เมตร คือ
อ่า
หินแผ่นใหญ่ over scale เบิ่มๆเนี่ยนะครับใช้งานได้แล้ว
ใช่มันก็คือ slab เดียวกับไซส์มาตรฐานแหละเป็นไซส์ไม้อัด
ใช่นะครับแล้วก็สามารถนำมาตัดแต่งนะครับไปติดตั้งได้ตามต้องการ
เนาะ ใช่
ต้องมาบอกว่าวัสดุตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งหลักๆเลยจุดประสงค์ของเขาคือภายนอกนะครับ
อ่ะฮะ
lead นำเลยก็คือว่าเราจะสังเกตได้จากลวดลายรูปทรงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดตั้งภายนอกได้
ก็คือหน้าตาอาคารเนี่ยสามารถปิดพื้นผิวสร้างให้มันแบบว่าดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้เลย
โดนแดดโดนฝนโดน UV นะครับสามารถทนต่อสภาวะอากาศได้เหมือนกับกระเบื้องหรือหินจริง
ถ้าข้างนอกได้แล้วข้างในไม่ต้องพูดถึง
ลวดลายที่เขามีให้ล่ะวันนี้เชอร่าก็ใจดีนะครับ
อ่า เยอะเหลือเกิน
SHYNE by SHERA ได้ส่งแผ่นตัวอย่างมานะครับว่าเราจะ grouping เป็นแบบไหนบ้างนึกภาพสมมุติถ้าคุณอยากได้เขาเรียกว่าปูนขัด
อ่า ปูนขัดมัน
อยากได้ปูนขัดมัน
เป็นคอนกรีตผิวงามก็คือเหมือนคอนกรีตหล่อเลยออกมาก็จะเป็นลักษณะ
ครับ
feel แบบถ้าใครชอบพวกงานอันโดะนี่งานอันโดะงานญี่ปุ่นเนี่ยเอาตัวนี้ไปใช้เปลี่ยนบ้านเลย
ฮะ ตัวที่เป็นลักษณะของคอนกรีตนะครับ
อ่า เอา
คุณชอบแบบไหน
ตัวนี้เลยอันเนี้ยบางทีเราเห็นเวลาเราชอบไปกินพวกร้านอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะ
โอเคเกษตรก็พอ
เชฟ กาเสะที่เชฟสับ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 อยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยทำไมเคาน์เตอร์มันดูเหมือนเป็นหินเป็น slab หน้าหินแล้วเขาไปเอามาจากไหน
อ๋อโอเคโอเค
จริงๆนวัตกรรมเวลาเราไปเจอพวกตามร้านต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเขาใช้ตัวนี้ก็ได้
สรุปเรื่องลวดลายกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มหินที่จำลองหินธรรมชาติมาให้เพื่อนๆเลือกได้อย่างหลากหลายนะครับเรายกตัวอย่างให้ดูหน่อยดีกว่าที่เราใช้กับบ้านหลังนี้นะครับคือกลุ่มหินอะไร
ครับ อ่า ครับ อืม เป็นพวกหินทาวทีนนะครับหินทาวทีนเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันเป็นหินที่สายแร่ไม่ค่อยแรงเพราะว่ามันไม่ค่อยมีลวดลายเยอะมากอะไรเงี้ยลายมันไม่กวนแล้วเวลาเอาไปต่อปราสาทอาคาร
ครับ คุมโทนเมืองได้ง่าย
ใช่คุมโทนได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้มีความโดดเด่นแต่ให้ความหรูหราลึกๆแล้วพอเราเอามาดีไซน์รวมกับ
ครับ
facade เรามีซุ้มบัวซุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ให้ feeling บ้านแบบยุโรปได้เลย
กลุ่มหินอื่นๆที่คุณผู้ชมชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตัดหินผมเรียกอย่างนี้ได้ไหมมันเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอะ
อ่า
slab
slab ใช่
เป็นหน้าตัดของหินนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของคอนกรีตนะครับหรือเป็นลักษณะของ
ครับ
marble อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกลวดลายได้
ใช่ ผิวเงาผิวด้านนี้ก็คือเขาทำเลียนแบบธรรมชาติไว้ให้เราเลือกได้อย่างเต็มที่
คือต้องบอกว่าเราไม่อยากจะพูดเรื่องลวดลายไปมากกว่านี้เพราะว่ามันมีเยอะจริงๆคำว่าเยอะนี่คือทาง
อืม
SHYNE by SHERA เขาก็สัญญาว่าเขาจะพัฒนาลายออกมาเรื่อยๆนะครับคุณก็ติดตาม
อ่ะฮะ
SHYNE by SHERA ไว้ดีๆเพราะว่าเผื่ออาจจะมีลายที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับนอกเหนือจากลายในวันนี้นะครับ
ครับ อ่า
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะย้อนกลับไปดูการติดตั้งกับช่างกล้องหน่อยนะครับว่าเจ้าแผ่นใหญ่ๆแบบนี้มันจะตัดยากไหมมันจะตัดยากเทียบกับหินเป็นไงแล้วก็มีวิธีการติดตั้งยังไงเผื่อพี่ช่างหรือคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่อยากจะนำไปทำติดตั้งบ้างสวัสดีครับช่างกล้องวัน
วิธีการติดตั้งครับผม อ่า ครับ ซื้อตาม ใช่
ครับผม
นี้จะมาถามเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่น MCM นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก SHYNE by
ครับผม ครับ เขียวเขียว
อ่ะฮะ
เชอร่าอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไปคิดถึงใคร
การติดตั้งแผ่นตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเราติดตั้งในโซนไหนก่อน
ครับผม ครับ ในโซนoutdoor เลย
ครับ
ด้านหน้าเลยโชว์เลยไง
ครับ
เราโชว์สินค้าแบบหน้าบ้านเลยไง
เป็นงาน exterior เนาะเป็นงานเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่ง
ครับ
facade บ้านปิดผิวอาคาร
ถูกต้องครับ
สิ่งที่เราต้องเจอคือเราต้องตั้งนั่งร้านถูกไหม
ถูกใช่ก็คือตั้งร้านคือว่าเราก็ทำตั้งร้านเหล็กขึ้นไป
ครับปัญหาหน้างานที่อยากจะให้มันง่ายที่สุดเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับอะไร
ครับ ไฟด้วย
สายไฟนั่งตั้งนั่งร้านไม่ดีไปโดนสายไฟเป็นไง
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ ใช่ก็ยกฝูงครับ
<laughs> การทำงานแข่งกับเวลาและสภาพอากาศ
ฝนแล้วก็มีแดดร้อนด้วย
อ่าฮะ
แดดร้อนเนี่ยบางทีเราต้องหลบแดดหน่อยบางที
ครับครับ
มันก็ไม่ไหวมันสูงด้วยแล้วก็ทำให้คนงานเป็นอันตรายใช่
มันสูงมันอะไรหน้ามืดไหม
ใช่หน้ามืดคือว่าหน้ามืดเนี่ยคือว่าร้อนเงินหน้าเนื้อมืดแล้ว
<laughs> อันนั้นรู้อยู่แล้ว
ครับ
ทำไมนะครับวันนี้เราถึงต้องใช้แผ่น
ครับ
SHYNE by SHERA นะครับซึ่งมีน้ำหนักเบาเป็นแผ่นใหญ่
ครับผม ถูก ใช่
มีการติดตั้งได้รวดเร็ว
ง่ายด้วย
คุณบอกติดตั้งได้รวดเร็วนั้นตามภาษาช่างมืออาชีพเลยปิดผิวอาคารแบบนี้จะต้องขึ้นโครงเหล็กไหมจะต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากอีกไหม
ครับ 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 ไม่ต้องแล้ว
โอเค
คือว่าเขาแค่ทาปูนกาวแล้วก็เอานี่แปะเข้าไป
โอเค
ก็ปรับระดับให้มันตรงแค่นั้นพอแล้ว
จบเลยเหรอ
แล้วพอมันแห้งเฟสตัวภายใน24ชั่วโมงคุณก็สามารถยาแนวแล้วส่งงานได้เลย
ก็เลยช่างกล้องก็จะฝากไว้ว่าบ้านยุคใหม่ใช้วัสดุใหม่ๆไปเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ แล้วทดแทนอย่างอื่นได้สบายครับผมใช่
นะครับโอเคมาเรามาดูวิธีการติดตั้งแบบเจาะลึกกันหน่อยครับวันนี้ที่อยู่หน้าช่างกล้องช่างกล้องบอกว่าเป็น
ครับ ครับผม กาวซีเมนต์สำหรับปูกระเบื้องแผ่นใหญ่เนื้อซีเมนต์เขาจะเป็นสีขาว
อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือพวกกลุ่มกาวซีเมนต์แบบนี้ก็คือมันจะมีการยึดเกาะที่มากกว่า
ครับผม ที่มากกว่าใช่ใช่ใช่
ปูนซีเมนต์ทั่วไปเนาะครับแล้วก็ต้องใช้กาวแบบนี้นะในการยึดติดเนาะ
ใช่ครับ ครับถูกต้องใช่
นะครับ
ผสมปูนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะมีหนึ่งวิธีคือทาปูนกาวเข้าไปที่ผนัง
อ๋อทาปูนกาวถ้าไปที่หนัง
แล้วก็เอาแผ่นเนี้ยใช่ครับแล้วก็เอาเนี่ยไปแปะ
อุปกรณ์อย่างต่อมานะครับที่ต้องมี
ครับผม เกียงหวี
เกียงหวียังไง
ไม่มียังไง ถ้าคุณมีหวีมันจะมีร่องของมัน1เซนแล้วคุณก็จะรูดไปปุ๊บมันก็จะมีระดับของมันคือ1เซน
1 เซน สำหรับงานปูแผ่นใหญ่ปู
ใช่ครับ
outdoor แบบนี้ประมาณ1 เซนเพราะว่าผมเคยเห็นหวีมันมีหวีให้เลือกหลายขนาด
ถูก ต้อง หลายขนาดใช่ครับ
นี่คือแนะนำเป็น1เซนก็ได้แล้ว
ถูกต้องครับผมใช่
นะครับมาตัวตัดคุณจะตัดแผ่น SHYNE by SHERA นะครับ
ครับผม คัตเตอร์ก็ได้
เฮ้ย
แต่ถ้าคุณไม่คุณคัตเตอร์คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันยากสำหรับคุณคุณก็ ช่างก็จะมีเครื่องตัดอยู่แล้ว
เครื่องตัดก็จะเป็นเครื่องตัดลูกหมูเนาะนะครับ
ครับผมมันก็ตัดง่ายครับผม
โอเคเครื่องเจียอะไรต่างๆหลังจากตัดเสร็จครับเป็นไง
ไม่มีฝุ่นน้อย นี่ ก็หยิบมาง่ายๆถ้าเกิดคุณลองคิดนะเป็นกระเบื้องแผ่นเท่านี้ หยิบไม่ขึ้นหรอกมือเดียวไม่ได้ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
คนเดียวไม่รอดแล้ว โอเคแล้วก็ในการตัดเป็นไงคุณรู้สึกว่าตัดแล้ว
นี่คือ ตัดง่ายตัดก็ประมาณแป๊บเดียวคุณก็เห็นอยู่
โอเคตัดง่ายแล้วก็ฝุ่นเป็นไงครับ
ครับ ครับผม น้อยแทบจะไม่มี
ซึ่งมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่างกล้องจะมาบอกว่ามันติดตั้งได้เป็นไงบ้าง
ครับ ครับผม มันดัดโค้งได้
ซึ่งช่างกล้องกำลังจะบอกว่าการดัดโค้งเนี่ยมันจะต้องมีรัศมีเป็นยังไงในการดัดโค้ง
ครับ ครับผม ก็มากกว่า20เซนขึ้นไป
อ๋อโอเคคือถ้าหักเยอะมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเปราะแตกได้
ใช่ มันก็จะเป็น แตกใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็เป็นข้อจำกัดกันเรามาแชร์กันตรงๆว่าแบบไหนทำแบบไหนถึงสวย
ใช่ใช่ใช่ แบบได้แบบไหนไม่ได้
เดี๋ยวช่างกล้องงอให้ดูหน่อยครับว่ามันงอได้ประมาณไหนแต่
เดี๋ยวผมงอให้ดูเลย
โอเคโอเคเอาอย่าปวดหลังแล้วอย่ามาบ่นผมนะ
ครับผม
ว่าแผ่นนี้พอมันงอด้วยมือเนี่ยเอามันงอมันทิ้งตัวเนาะ
ใช่มันทิ้งตัวใช่มันงอได้
นี่ก็คือช่างกล้องของเรานะครับเดี๋ยวดูขึ้นไปติดตั้งในที่สูงกันผมไม่ตามไปนะ
ครับผม ฮะผมตามดิ
ลูกเล็กไง โอ้นะเป็นอีกหนึ่งตอนที่ภูมิใจเสนอสุดๆเลยนะครับ
เรา develop บ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับจากลาเมซองที่เคยทำไปแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ความต่างคือเรามีวัสดุปิดผิวตัวใหม่มานะครับ แล้วอย่างที่คุยเว่นเวอร์คีโมไปก็ไม่ทำให้ขายหน้า
ใช่นะครับ ถูกต้องครับ
อย่างกับตึกยุโรปปูด้วยหิน travertine
โอ้โหสุดยอดนะครับ
<laughs> ครับ
ทำไมต้องใช้วัสดุที่มันลดขั้นตอนลงไปเยอะนะครับแล้วก็จะต้องออกมาสวยงามเหมือนดั่งในฝันกันไว้เนี่ยด้วยเหตุผลหลักๆก็คือว่าเราเนี่ยมีผู้เช่าแล้วในบ้านหลังนี้นะครับจริงๆอีกสักไม่กี่วันเนี่ยผู้เช่าพร้อมเข้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุที่เร็วและดูดีและเรียกค่าเช่าได้สูงพูดตรงๆก็คือต้องมาตัวนี้นะครับ
นะครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังหัวมุมเราใช้ตังค์ renovate ไป budget เท่าไหร่
ประมาณ 3.5 ล้าน
โอเคนะครับ3.5
ครับ
ล้านนั้นนะให้ได้หน้าตาแบบนี้ให้ได้ interior space ที่น่าอยู่อาศัยแล้วก็มีคนที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม
ใช่
target เรา
คือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเวลา renovate บ้านแบบอย่างเงี้ยมันเฉลี่ยเลยชั้นหนึ่งต้องมีล้านสองล้านสามอ่ะแบบ
อยู่แล้ว
ขำๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะเอาให้มันสวยเนาะแต่เนี้ยมันอาจจะพอกขึ้นมา3.5
นะฮะ
ล้านเพราะว่าเราโดนครัวดีหน่อยเฟอร์นิเจอร์ดีหน่อยทำฟาสาดอะไรเงี้ยมันก็จะ ประมาณนี้
เห็นได้ข่าวว่าแบบเฮ้ยด้านบนมีอ่างอาบน้ำ
ครับ มีเต็ม
มีชุด shower แบบเท่ๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่ต้องไปใช้นอกบ้าน
เฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าเราลงทุนไปกับหลายๆอย่างอยู่แล้วนะครับฉะไหนเลยเรามักจะมองข้ามไปเสมอกับวัสดุที่ใช้งานภายนอกบ้านมาฉาบปิดผิวอาคารให้เกิดมูลค่าเพิ่มเพราะว่าอะไรผมรู้ผมเข้าใจเราเคยใช้มาหลายวัสดุแล้ว
ครับ ครับ
นะครับหินจริงหินอ่อนกระเบื้องอะไรต่างๆแบบนี้ต้องบอกว่ามันมี character และมีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันเลย
ณตอนนี้ตัวนี้ที่ใช้นี่คือตอบโจทย์สุดคือราคาไม่สูงติดตั้งได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่วันนั้น
โอเค ครับ ทำงานเร็วด้วย
เราเปิดตัวอย่างให้ดู
ครับ
มันน่าใช้อีกตั้งหลายตัว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอติดตามกันเร็วๆนี้คงจะได้ใช้อีกหลายตัว
ก็หวังว่าหลังหน้าจะได้ใช้กันอีก
อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์กับเฮ้ยบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์หน้ากว้างมันประมาณ
อือหือ
5.5 5.6เมตรแล้วแบบจะใช้วัสดุอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะตอบโจทย์ไปแล้วนะครับโปรเจกต์เนี้ยเสร็จสวยงามออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเราค่อนข้างพอใจเนาะ
ครับ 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 ใช่
ไหนๆเราต้องให้ความรู้เพื่อนๆนะครับเราก็ต้องยอมรับตามตรงว่าข้อจำกัดของเจ้าตัว SHYNE by SHERA วัสดุที่เป็น
คืออะไรบ้าง
MCM เนี่ยคืออะไรบ้าง
เพราะว่ามันเป็นวัสดุที่มันใหม่อะเนาะคือบางทีเอาไปใช้งานช่างก็ยังต้องมา study ว่ามันจะติดยังไง
คุณบางคนดูคลิปเผินๆแล้วแบบเอาไปใช้มั่วตัวก็ไม่ใช่อ่ะเขาใช้คำว่าเป็นแผ่นผนังตกแต่ง
ครับ ผนังชัวร์ๆใช่
ก็คือเหมาะสำหรับงานผนังนะครับแต่สามารถติดได้ทั้งผนังภายนอกภายในเนาะคราวนี้ก็คือว่าแปลว่าถ้าจะปรับไปเป็นพื้นนะครับอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ
ครับ ครับ ไม่เหมาะสมใช่แล้วก็วิธีการติดต้องระวังว่าด้วยความที่มันไม่ใช่หินจริง
ครับ
สันเขาอาจจะไม่สวยมันจะบางอันนี้ก็ต้องบอกเลยสันไม่สวยเพราะฉะนั้นเวลาติดไปคุณต้องมีวิธีจบงาน
ครับ
อย่างนี้เราก็จะมีคิ้วตัวเป็นตัวจบ
อ่า
รอยต่อต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้พอเราไม่เห็นสันอ่ะเราจะไม่รู้ว่าเขามีความหนาเท่าไหร่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนหินธรรมชาติใกล้เคียงเลยครับ
อ่าฮะ แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับดูตามคู่มือเชอร่าดีๆหรือดูตามคลิปนี้ดีๆนะครับก็แนะนำเป็นปูนกาวปูกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับช่างสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายนั่นแหละแต่บางทีช่างเห็นเผินๆและช่างอาจจะไปใช้แบบวัสดุลักไก่อื่นๆอันเนี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้กรรมวิธีการติดตั้งที่มันเป็นสำหรับงานภายนอกอ่ะมันมีโอกาสที่โดนความร้อนแล้วกาวมันจะยืดหดขยายตัวครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการใช้งานนะครับซึ่งก็ตอบโจทย์เนาะแปลว่าเหมือนกับมีข้อดีเยอะๆเลยแล้วเราก็เอามาปรับใช้กับบ้านนั่นแหละ
ครับ ครับ ใช่ก็ถือว่าเป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งคือวันนี้ theroommaker เราพัฒนาไปถึงขั้นที่เลือกวัสดุปิด facade ที่มันเป็นทางเลือกละไม่ต้องใช้วัสดุจริงเสมอไป
ใช่ ไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาติเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นการช่วยเรารักโลกได้อีกทางนะครับยังไงก็ต้องให้เครดิตและก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
นะครับ ครับผม
SHYNE by SHERA ด้วยนะครับที่เข้ามาสนับสนุน
ครับ
theroommaker นะครับบอกวัสดุใหม่ๆนะครับแล้วก็มาทำสิ่งที่เรียกว่า challenge เราด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้มันส่งเสริมภาพลักษณ์ของบ้านของเรานะครับสำหรับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมสามารถไปกดดูได้เลย
ครับผม ถูกต้องครับ ใช่แล้วใครที่อยากจะรู้ว่ามันมีลายอะไรบ้างก็เข้าไปดูในนี้ได้เลยนะครับผมอาจจะไปหาดีไซน์ที่ตรงกับบ้านคุณ
ไปดูเอาเพราะเยอะจริงๆสำหรับวันนี้นะครับ theroommaker นะครับและบ้าน renovate เพื่อการลงทุนปล่อยเช่าของเรานะครับมีลูกค้าแล้วเรา happy แล้วนะครับ
ปล่อยไปแล้วครับผม
เราจะไปเริ่มต้นกันใหม่ในหลังหน้านะครับยังไงปี 2025 นะครับเจอกันแน่นอนนะครับเย้